ในวัฒนธรรมไทย ความฝันไม่ใช่แค่ภาพลางเลือนที่ผ่านมาแล้ว แต่เปรียบเสมือนประตูสู่ข้อความที่ซ่อนอยู่ เป็นการมองเห็นอนาคตอย่างรวดเร็ว ความฝันสามารถให้คำแนะนำคำเตือน และพอจากภพภูมิทางจิตวิญญาณ การตีความข้อความเหล่านี้ต้องอาศัยความเข้าใจในสัญลักษณ์ดังเดิม โดยเฉพาะอย่างยิ่งบุคคลสำคัญอย่างพญานาค พญานาคเป็นสัตว์ในตำนานที่มีลักษณะคล้ายงู มีบทบาทสำคัญในตำนานและโหราศาสตร์ไทย มักปรากฏเป็นงู ที่มีมงกุฎแสดงถึงอำนาจความเจริญรุ่งเรือง และการปกป้องจากวิญเชื่อกันว่า พญานาคอาศัยอยู่ในแม่น้ำและลำคลองคอยป้องสถานที่ศักดิ์สิทธิ์และทรัพย์สมบัติในงานศิลปะและสถาปัตยกรรม ไทยพญานาคประดับตกแต่งตามวัดวาอารามและพระราชวัง เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นกษัตริย์ และการคุ้มครองจากสวน การปรากฏตัวของพญานาคในฝันนั้น ถือว่ามีความหมายอย่างมาก มักเกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลงในทาง การฝันเห็นพญานาคมักเป็นลางบอกเหตุถึงโชคลาภและการเปลี่ยนแปลงที่ดี พญานาคที่ปรากฏในฝันของคุณ อาจจะเป็นสัญลักษณ์ของความมั่งคั่งและความอุดมสมบูรณ์ที่กำลังจะมาถึง อาจจะเป็นผลกำไรทางการเงิน ความก้าวหน้าในอาชีพ หรือโอกาสที่ไม่คาดคิด การปรากฏตัวของพญานาคยังสามารถบ่งบอกถึงความสำเร็จในสิ่งที่คุณพยายามทำ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องส่วนตัวหรือเรื่องงาน นอกจากนี้ พญานาคยังเป็นผู้พิทักษ์ที่ทรงพลัง การฝันเห็นสัตว์ในตำนานชนิดนี้อาจบ่งบอกว่าคุณกำลังได้รับปกป้องจากอันตรายและพลังงานด้านลบ ทอด รหัสพฤติกรรมของพญานาคอ่อนโยน vs ดุร้าย พฤติกรรมของพญานาคในฝันของคุณ ให้ข้อมูลเชิงลึกเพิ่มเติมเกี่ยวกับข้อความการเสือพญานาคที่สงบเสงี่ยมและอ่อนโยนเป็นตัวแทนของความสงบสุข ความสามัคคี และการเติบโตทางจิตวิญญาณ บ่งบอกว่าคุณกำลังเดินอยู่บนเส้นทางที่ถูกต้อง และพอจะมาถึงคุณในทางกลับกัน พญานาคที่ดุร้ายหรือคุกคาม เป็นเหมือนคำเตือน อาจบ่งบอกถึงอุปสรรคความท้าทายหรือพลังงานด้านลบที่อยู่รอบตัวคุณ Thank you for listening. การใส่ใจกับความฝันเช่นนี้ กระตุ้นให้เกินใต้ระตรองและใช้ความระมัดระวังในชีวิตจริง ภาษาแห่งสีสัน ถอดรหัสเฉดสีของพญานาค สีของพญานาคในฝันของคุณ เพิ่มความหมายในการตีความอีกชั้นหนึ่ง พญานาคสีทองเป็นสัญลักษณ์ของความมั่งคั่งมาอซิงมัมความเจน รุ่งเรือง และการตรัสรู้ทางจิตวิญญาณ การเห็นพญานาคสีเงินปัง แสดงถึงการชำระล้างจิตใจความชัดเจน และการเอาชนะอุปสรรคพญานาคสีเขียวเป็นตัวแทนของการเติบโต การเยียวยาแก่และการเริ่มต้นใหม่ในขณะที่พญานาคสีดำอาจเป็นตัวแทนของความรู้ที่ซ่อนอยู่ ความลึกลับหรือความต้องการเผชิญหน้ากับด้านมืดของตัวเอง แต่ละสีมีพลังงานและข้อความที่ไม่เหมือนใครจากภพภูมิทางจิตวิญญาณ บทสรุป ยอมรับข้อความจากพญานาค การฝันเห็นพญานาคเป็นประสบการณ์ที่ทรงพลังในวัฒนธรรมไทย เป็นสัญลักษณ์ที่ลึกซึ้งนำเสนอคำแนะนำคำเตือน และพอจากภพภูมิทางจิตวิญญาณ ด้วยการทำความเข้าใจพฤติกรรมและสีของพญานาค คุณจะได้รับข้อมูลเชิงลึกอันล้ำค่าเกี่ยวกับชีวิตจริง ยอมรับข้อความจากพญานาค เพราะอาจเป็นกุญแจสำคัญในการปลดล็อกศักยภาพของคุณ และนำทางชีวิตด้วยสติปัญญาและความชัดเจนที่มากขึ้นจำว่า ให้เปิดใจ และเปิดรับการตีความเหล่านี้ ปล่อยให้สติปัญญาของพญานาคนำทางคุณไปสู่อนาคตที่สดใส